สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักการเกษตรที่ต้องการความยั่งยืน
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ อยู่ที่หมู่ 9 บ้านคลองขวาง ตำบลปัทวีอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีครับ ที่นี่นี่เขาใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 2 ปี และผลเป็นอย่างไรความปลื้มปิติเป็นอย่างไรนั้น วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ
อืม
มาระดับผู้บริหารสูงสุดของบริษัท World Class Innovation ประธานกรรมการบริหาร ท่านก็มาให้กำลังใจด้วย สวัสดีครับท่านบัณฑิตเทียนธรรมนูญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยค่ะ
และยังไม่พอแค่นั้นครับ เรายังมีผู้ที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร ให้กับพี่น้องเกษตรกร ท่านนั้นอยู่ที่นี่ด้วย สวัสดีครับข่าวเจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
ข่าวเจี๊ยบมีชื่อจริงว่าอะไรครับ
ค่ะนุชนานวลฝ้ายค่ะ
อืม
โอ้ครับ มาแนะนำวันนี้พามาแนะนำกับเกษตรกรท่านนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียนเชิญทราบนามสักนิดครับ
อ๋อชื่อวาสนานาสวนค่ะ
ครับหรือชื่อเล่นว่า
แป๋วค่ะ
แป๋วนะครับ เห็นข้างเข่งติดเขียนว่าเจ๊แป๋ว
ใช่เลยค่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็ทำมีการส่งอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
อืม
มีลูกๆเขาทำส่งออนไลน์
อืม
แล้วก็มีส่งเยาวราชค่ะ
โอ้นี่แหละครับพี่น้องพูดกันไว้แค่นี้ก่อน ว่าขนาดนี้สวนแห่งนี้ ส่งออนไลน์ และส่งเยาวราช เพราะอะไรครับถ้าจะส่งเยาวราชแล้วเราก็ต้องไปที่ถูกใจของพี่น้องชาวจีนอย่างแน่นอน
อืม
คนที่มาเที่ยวเมืองไทย ถ้าไปเยาวราชได้กินทุเรียนเจ๊แป๋วแปลว่าท่านได้กินทุเรียนที่ตรงรสชาติ
อืม
สมกับที่มาเมืองไทย แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ผลผลิตตรงรสชาติเป็นอย่างไร วันนี้ต้องมาถาม ข่าวเจี๊ยบก่อนนะครับว่าทำไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะก็
อืม
จริงๆแล้วเจ๊แป๋วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ก็คือประมาณ 6-7 ปี ก็คือใช้มาแล้วเนาะแล้วก็มีหยุดอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งกลับมาใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ปีนี้ปีที่2
ใช่ค่ะ
อืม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 
ค่ะปีนี้ปีที่ 2ที่กลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหาในเรื่องของต้นโทรมต้นป่วย อย่างช่วงที่เข้ามาแรก ๆ ก็เหมือนมีโค่นด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็
ใช่เผาเลย
ใบจะแบบยังไม่สดชื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอาล่ะครับเจ๊แป๋วนั่นคือที่มาที่ไปว่า
อืม
ท่านที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนแวะหาเราผมถามเจ๊แป๋วนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
ที่เจ๊แป๋วปลูกอยู่เนี่ยนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
อ๋อมีทั้งหมอนทองมีนกกระจิบแล้วก็ก้านยาวค่ะ
อืม
โอ้นกกระจิบ
ชะนี
ก้านยาว
พวงมณีอีกอย่างหนึ่งค่ะค่ะ
พวงมณี ก็มีทั้งนกกระจิบก้านยาวพวงมณีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หมอนทอง
ใช่ค่ะ
อืม
มีอยู่4สายพันธุ์ในสวนแห่งนี้นี่ที่ทั้งหมดประมาณกี่ไร่ครับ
อ๋อตรงนี้ประมาณสัก70ไร่ค่ะ
70 ไร่
ค่ะ
โอ้กี่ร้อยต้นไงครับเนี่ย
อืม
70ไร่มันเหลือกี่ต้นก็ไม่ได้เช็คละเอียด
แต่ว่าเรา
<laughs> เพราะว่าช่วงหน้านี้มันมีปัญหาที่ว่ามันเป็นโรคแล้วก็ค่อนเผาทิ้งไปมีบางส่วนค่ะ
อืม
มีเผาทิ้งไปที่ไม่ได้นับตกหล่นกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ถามเจ๊แป๋วครับว่าตอนที่เรา ก่อนหน้าที่จะมาเจอคู่หูมหัศจรรย์บอกว่าเพิ่งมาเจอได้2 ปีทำอย่างจริงจังถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับต้นทุเรียนของเรา4สายพันธุ์นี้ครับ
อ๋อต้นมันเป็นโรคเน่าไฟท็อปแล้วก็ก้านข้างบนเป็นเหมือนไม้กวาดนะเจี๊ยบนะก้านธูป
การทูบค่ะ
อืม
ครับ
พอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใบเขาก็ดีขึ้น
ก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าใบรู้สึกว่าเข้ามาในสวนมันคือบรรยากาศมันเปลี่ยนไปคือมันรู้สึกสดชื่นขึ้น
เจ๊แป๋วครับอายุของต้นของทุเรียนเราเนี่ยมันมีอายุกี่ปีครับเนี่ย
อ๋อมีตรงหน้าบ้านก็ประมาณ30ปีแต่ตรงนี้ก็ประมาณ10กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่10 กว่าปีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ข้างหลังเรานี่กี่ปีครับเนี่ย
ต้นนี้ก็ประมาณ10 12 13ปีแล้วค่ะ
ก็เรียกว่ามีคละเคล้าอายุกันเลยทีเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กมีหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็อยู่ใน4สายพันธุ์นี้
ค่ะ
หมายถึงว่า4สายพันธุ์นี้ปลูกสลับกันในสวนเดียวหรือว่าแยกเป็นไล่ๆเป็นสวนๆไหมครับ
อ๋อ อันนี้อยู่ในสวนเดียวแต่พวงมณีส่วนใหญ่จะมีอีกสวนหนึ่งค่ะ
อ๋อพวงมณีก็จะแยกไปต่างหาก
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าคละเคล้ากัน3สายพันธุ์ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ๊แป๋วครับแล้วเมื่อตอนที่เรามาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเมื่อ2 ปีก็เท่ากับเมื่อปี6 6 3
ประมาณกลางปี63ป่ะ
6 3 6
อ่า อ่า
ประมาณเนี่ย
4ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ช่วง 63
6 3 6 4ก่อนหน้านั้นน่ะที่ว่าใบก็มีปัญหากิ่งมันมีปัญหาไหมครับกิ่งของทุเรียน
เขาก็มีค่ะมันมีเน่าตามต้นมั่งตามกิ่งมั่งมีแผลมีเน่าอะค่ะ
ก็แผลไล่ตั้งแต่ต้นไปยันกิ่งเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ลุกลามไปยันใบ
ใช่ค่ะ
กิ่งมันมีลักษณะยังไงครับที่หมายความว่ามันไม่ไหวในกิ่งมันมีลักษณะยังไง
มันมีแผลแล้วก็มีน้ำเยิ้มออกมา
แล้วมันเป็นยังไงครับ
แล้วมันก็จะกลายเป็นกิ่งแห้ง
กิ่งแห้ง
อืม
แล้วก็หักลงง่ายว่างั้นเถอะ
ใช่
อ๋อนี่ก็หมายความว่าถ้าตอนนั้นพอเป็นโรคมันทำให้สูญเสียตั้งแต่กิ่งซึ่งกิ่งเป็นหลักของใบถูกไหมครับเป็นที่จะต้องรับน้ำหนักใบเป็นน้ำหนักลูกถ้ากิ่งเสียซะแล้วผลผลิตก็จะต้องไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เจ๊แป๋วตอนนั้นพอรู้ว่าวิธีการใช้ เราใช้ยังไงครับ
อ๋อที่ใช้ก็ใช้ ซองหนึ่งกับขวดหนึ่งน้ำ1,000 ลิตรค่ะ
พ่นระยะไปยังไงครับระยะห่างกันยังไง
ประมาณ10 วัน 10 วันถึง12 วันแล้วแต่ แล้วแต่ว่ามีเวลาช่วงไหน
จังหวะ
ก็ไม่กำหนดว่า7 วันเป๊ะๆไม่ได้กำหนดอย่างนั้น
แต่ 10 ถึง 12 วันนี้เป็นลักษณะต่อเนื่องมาตลอดเจ๊แป๋วครับเมื่อเราพ่นวิธีการพ่นคือทำยังไงครับหมายว่า พ่นข้างนอกพ่นข้างในพ่นใต้ใบพ่นใต้กิ่งอะไรมีไหมครับ
พ่นทั่วทั้งทรงพุ่มทั้งข้างในทั้งข้างนอกเลยค่ะ
ลงดินด้วยไหมคะ
นะครับ
ลงดินจะมีบางช่วงไม่ได้ทุกครั้ง
ตอนที่เราเริ่มทำนะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกอย่างไรครับหลังจากพ่นไปกี่ครั้งถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า1ใบดีขึ้น
พ่นไปประมาณสัก 2-3 ครั้งใบเขารู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะอาจารย์
2-3 ครั้งนี่คือประมาณสัก10 วันครั้ง10 วันครั้งถูกไหมครับก็ประมาณสัก 30 วัน
ใช่ ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง ก็เห็นว่าใบสดชื่นขึ้น
ใบสดชื่นขึ้น
ผมเนี่ยอยากเข้าใจตีความหมายคำว่าใบสดชื่นจริงๆนะในคำนิยามของ เจ๊แป๋วเนี่ยนิยามให้ผมฟังสิครับว่าใบสดชื่นคืออะไรครับ
เขารู้สึกว่ามันเขียวขึ้นแล้วก็เป็นเงาเป็นวาวนะเจี๊ยบนะเนี่ยมันเหมือนอย่างเงี้ยใบเขาก็ใหญ่ขึ้น
ใช่
มันหมายความว่าใหญ่เนี่ยมันใหญ่ทุกใบหรือใหญ่เฉพาะบางก้านบางกิ่งครับ
มันก็ใหญ่เกือบทุกใบค่ะ
ทุกใบเลย
ที่มันรัดมาใหม่เนี่ย
ก็คือลักษณะของใบที่ได้จากคู่หูเนี่ยคือใบเขาจะใหญ่แล้วก็จะเขียวเข้มเป็นเงาอะค่ะ จะสังเกตได้จาก ใบเก่ากับใบใหม่มันเปรียบเทียบกันได้มันมองออกค่ะใบที่มันไม่สดชื่นเวลาเรามองก็คือใบที่มันไม่สะอาดใบที่มันไม่สะอาดใบที่แบบขุ่นหรือจะออกทางเหลืองบ้างอะไรแบบนี้ แต่อย่างถ้าเป็นใบที่ใช้กับคู่หูหรืออะไรเงี้ยมันออกมาปุ๊บใบมันจะสะอาดมันจะเขียวเข้มเป็นเงา เวลาโดนแดดมันก็จะสะท้อนแสงวิบวับวิบวับอะไรแบบนี้ค่ะ
ท่านประธานเข้ามาในสวนแห่งนี้แล้วเห็นอย่างไรครับ
ก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ ชุ่มชื่นหัวใจนะเห็น สวนผลไม้ของเราสวนทุเรียนของเราเนี่ยนะครับใบเขียวมันดูมันสดชื่นจริงๆดูสดชื่นจริงๆนะฮะแล้วก็มันแสดงถึงการดูแลใส่ใจ
ครับ
นะฮะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นชีวิตของเจ๊แป๋วเลยว่ากันเถอะ
ครับนี่ตั้ง
ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งว่า คู่หูชุดคู่หูของเราเนี่ยมีส่วนช่วย
ครับ
ให้เจ๊แป๋ว <coughs> ทำงานได้อย่างสะดวกง่ายใช่ไหมครับก็ดีใจครับก็เป็นกำลังใจครับ
โอ้โห นั่นคือกำลังใจนะครับจากคำนิยามที่ชัดเจนของคำว่า เห็นแล้วสดชื่นใบมันสดชื่นก็คือ ใบนะครับไม่มีร่องรอยของความสกปรกอะใบสะอาดเป็นมันและที่สำคัญพอใบเป็นมันเนี่ยคือครัวของเขา ครัวของต้นพืชที่จะสามารถเพิ่มเติมอาหารให้กับพืชให้กับดอกให้กับผลซึ่งจะเป็นผลผลิตต่อไปนะครับเจ๊แป๋วครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยนี่ผมถามถึงผลผลิตนะ
ค่ะ
เห็นแล้วว่าตัวนี้ใบละใบดีละถูกไหมครับ
ค่ะ
ตอนเป็นดอกผมถามดอกบ้างพอหลังจากที่เรารักษาต้นอะไรเนี่ยใช้เวลารักษาสักกี่เดือนครับมันจนใบกลับมาสดชื่นต้นมาสดชื่นนะครับ
อ๋อก็มันเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะมันไม่ใช่ทีเดียว
ครับ
มันต้องใช้เวลา
สักกี่เดือนครับมาถึงแบบดูแล้วว่าสดชื่นเต็มร้อยละพร้อมจะออกดอกแล้วนะครับ
3-4 เดือน
3-4 เดือน
ค่ะ
ก็เห็นแล้วว่ามันสดชื่นเต็มที่
ค่ะ
แล้วดอกเป็นไงครับตอนที่ดอกออก
ดอกเขาก็เสมอดีอะค่ะแล้วก็เรื่องปัญหาที่ว่าดอกแตกดอกร่วงไม่มีค่ะ
อืม
แล้วพอเขาบานเขาติดลูกเขาก็ติดง่ายแล้วก็โตเร็ว
ครับแล้วเจ๊แป๋วห่วงไหมครับเวลามาติดลูกมาก มันจะต้อง มาทำให้ต้นโทรม
ก็ไม่ห่วงก็เอาไว้เยอะเท่าที่จะเอาไว้ได้อะค่ะ <laughs> แต่สภาพที่เห็นนี่คือตัดไปรอบนึงแล้วค่ะ
อ่า
ตัดไปรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นี่หมายถึงว่า ช่วงดอกก็ดี
ค่ะ
ตัวคู่หูมหัศจรรย์เราก็พ่นต่อเนื่องถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ดอกก็สมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็ติดเป็นผล
ง่ายค่ะ
ง่าย
ค่ะ
ผลของเราเนี่ยลักษณะผลเนี่ยมันเป็นยังไงครับมันตรงตามสายพันธุ์ กิโลน้ำหนักยังไงครับ
ตรงตามที่ตลาดต้องการเพราะว่าตลาดต้องการทุเรียนหนามเนี่ยหนามเล็กหนามเขาไม่ใหญ่ไม่แตก
อืม
แล้ว ที่เราไว้ปริมาณเยอะลูกเขาก็ไม่ใหญ่เกินเพราะว่า
อืม
ส่งออกก็น้ำหนักก็ไม่เกิน6 โลเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ทำมันก็อยู่ช่วงประมาณ2 โลถึง5 โลกว่าๆประมาณเนี้ย
อืม
ผลผลิตมันก็ส่งออกได้เยอะกว่า
ทุกสายพันธุ์เลยเหรอครับถึงก้านยาวพวงมณี
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นว่าเมื่อกี้ตอนต้นส่งไปเยาวราช ขายออนไลน์
ค่ะ
แพ็คกล่องกันแทบไม่ทันเลยนะครับเสียงดังพัดลมดังทั้งคืนทั้งวันเพื่อจะแพ็คกล่องส่งให้ทัน
ค่ะ
รสชาติเนี่ยคนที่เราส่งไปให้เขาทานที่เยาวราช กับที่เราส่ง ของบริษัทขนส่งต่างๆไปเจอเขาเนี่ยรสชาติเขามี กลับมากับเราว่าไงครับ
ก็รีวิวกลับมาเยอะรสชาติอร่อยค่ะ
ครับ
ก็ยอดสั่งก็มีต่อเนื่องเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็แปลว่าเขาก็รีวิวของเขาเองว่า
ใช่
ตอนนั้นใช้ชื่ออะไรครับส
สวนคุณยายประนอมค่ะ
วนคุณยายประนอมถ้าท่านได้ดูรีวิวนี้ให้เชื่อว่าสวนคุณยายประนอมนั้น รสชาติเขารีวิวแล้วตรงตามสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับเขาเมื่อก่อนเขาชอบบอกว่าเวลาทุเรียนอ่ะส่งไปอ่ะนะครับมันจะต้องเพิ่มความหวานนู่นนี่เข้าไปในปุ๋ยในอะไร ของเรานี่มันหวานตามที่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความเหนียวนุ่มอะไรต่างๆนี่ไม่ได้มีเพิ่มสารอย่างอื่นเลย
ไม่ได้เพิ่มค่ะ
ใช้คู่หูอย่างเดียว
ค่ะ
และเจ๊แป๋วใช้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับนอกจากคู่หูแล้ว
ก็มีพวกยาฆ่าแมลงอะค่ะเพราะว่า
อันนี้เป็นความจำเป็น
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงนี่กี่ตัวกันครับที่จะใช้
ก็ใช้สลับสลับกันไปอะค่ะไม่ได้ใช้ตัวเดียวค่ะ
ก็ถือว่ายาฆ่าแมลงก็ เราก็ต้องใช้เพราะเป็นแมลงและยาโรคพวกเนี่ยครับพวกท็อปพวกอะไรต่างๆนี่แหละครับ
ค่ะ ก็มีบางส่วนแต่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนที่เคยใช้อยู่
อืม
ค่ะ
ก็ลดลงไป
ลดลงไปค่ะ
ข้าวเจี๊ยบครับถามจริงๆมาปรึกษาแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
ก็เป็นเช่นนั้น <laughs> ก็คือเน้นให้ใช้คู่หูค่ะ แล้วก็ให้ลด ต้นทุน เพราะฉะนั้นมันก็เลย
อืม
save ในเรื่องอย่างกับปุ๋ยทางดินเจ๊แป๋วก็ยังใช้อยู่ ยังไม่ได้ใช้หญิงเกษตรนะคะ ยืนพื้นด้วยชุดคู่หูแล้วก็ยาแมลง ส่วนยารักษาโรคก็อาจจะใช้เยอะในช่วงแรกที่รักษาต้น
ค่ะ
นะเจ๊แป๋ว ได้ใช้เปิดตาดอกด้วยไหม
ใช้ตัวเนี้ยค่ะแต่ว่าอัตราการใช้ก็ใช้ปกติเลยแต่ว่าคือพ่นมาตลอด
ตอน อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ได้ใช้พิเศษอะไรเป็นปกติเหมือนเดิม
ค่ะ
คือใช้คู่นี้น้ำ1,000 ลิตร
ใช่ค่ะ
แล้วก็พ่นท้องกิ่ง
เหมือนทุกครั้ง
ค่ะ
เจ๊แป๋วครับในเรื่องของวิกฤตของเกษตรกรช่วงหนึ่งในเรื่องของเมื่อการที่เขาออกเป็นผลเป็นอะไรแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีที่เขาเรียกว่ารัดใบอ่อนคือมาแตกใบอ่อนขึ้นมาอีกอะไรเนี้ย
ค่ะ
ใช้วิธีการอย่างไรครับในการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นครับ
พอเขาใบเขาแลบมาก็ใช้คู่หูนี้พ่นเลยค่ะ
รัดอ่อน
พ่นไปครั้งนึงแล้วพอใบเริ่มคลี่ก็พ่นอีกครั้งหนึ่งสองครั้งเองค่ะ
มันห่างกันยังไงครับตอนนั้น
ก็ห่างกันประมาณ 7 วันที่พ่นรอบเนี้ยรอบที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วมันมีการถีบลูกถีบอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะมีส่วนน้อยค่ะไม่มีผลค่ะ
ไม่มีผลเลย
ค่ะ
โอ้เกษตรกรเขากลัวกันมากนะครับว่าไอ้รุ่นหลังจะถีบรุ่นแรกใช่ไหม
ค่ะ
หรือรุ่นแรกถีบรุ่นหลังเราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรมาถีบกันก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่แก้ไขปัญหาได้นั้นก็คือว่าเจ๊แป๋วบอก10 วันก็พ่นทีหนึ่ง
ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็ระหว่างที่มันกำลังจะคลี่ก็พ่นอีกทีหนึ่งถูกไหมครับหมายว่ามาแตกมาแล้วมันจะคลี่อีกทีก็พ่นกันไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ซึ่งมันเป็นวิกฤตของเกษตรกรที่หลายคนนี่คือเคล็ดไม่ลับอีกต่อไปสำหรับพี่น้องเกษตรกรถ้าท่านใช้คู่มหัศจรรย์นะครับไม่ธรรมดาจริงนี่ก็ถือว่าเจ๊แป๋วก็ได้ให้การใช้แบบอย่างต่อเนื่องนะ
ค่ะ
และก็สม่ำเสมอมา2 ปีเราเห็นความแตกต่างไหมครับกับเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใส่ใจใช้เนี่ยครับ
มันก็แตกต่างค่ะ ต้นทุนมันก็ลดลง
อืม
แล้วผลผลิตดีขึ้น
ครับคำว่าผลผลิตดีขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ก็คือเราได้คุยไปทั้งหมดแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กับเมื่อก่อนเนี่ยบอกให้ชัดๆที่ก็ว่ามันขึ้นมาถ้าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
ปริมาณเพิ่มขึ้นของผลผลิตเหรอคะ
ครับ
ก็
ประมาณสัก 30% 40% นะคะ
โอ้โหเพิ่มมาจากเดิม
อืมอืม
ค่ะ
30-40% และคาดการณ์ไหมครับว่าในปีต่อไปเนี่ย มันจะเป็นเพิ่มไปลักษณะไหนครับ
คิดว่าคงจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นสักขนาดไหนนะ
อืม
ก็จะพยายามให้ลดต้นทุนค่ะ อย่างกับปีนี้ก็อยากจะให้เจ๊แป๋วว่าได้ลองใช้ชุด
ค่ะ
ได้ใช้หญิงเกษตร เพราะอย่างน้อยหญิงเกษตรก็จะสามารถ
อืม
ช่วยในเรื่องของโตของดินของต้นแล้วก็ของผลได้ด้วยนะคะ เท่ากับว่าถ้าปีหน้าได้ลองใช้ตัวหญิงเกษตรด้วย ต้นทุนก็จะลดลง เพราะอย่างกับปีนี้ก็ต้นทุนก็ลดลงประมาณ 30% ได้
ใช่
ผลผลิตเพิ่มขึ้น 30-40% ต้นทุนลด 30% คาดการณ์ว่าผลผลิตก็น่าจะดีกว่าปีนี้อย่างแน่นอน
โอ้โห โอ้โห
นะคะ
ฟังแล้วชื่นใจนะครับท่านพี่น้องเกษตรกรครับเพราะว่าหญิงเกษตรนั้นอ่ะเขาจะบำรุงทางดินและสำคัญครับเขาจะไปช่วยย่อยด้วยจุลินทรีย์นะครับไปทำให้สารอาหารที่ค้างๆอยู่แล้วมันไม่มีประโยชน์ต่อพืชอ่ะเขาจะทำให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อพืชได้อย่างที่เรียกว่าเต็มที่เต็มกำลังและพืชสามารถนำเอาไปใช้ได้เลยแล้วก็อยู่ระยะนานไปนานไปนะครับก็จะเพิ่มตัวจุลินทรีย์ทำให้ดินของท่านอุดมสมบูรณ์ท่านก็ต้อง เรียกว่าใช้จริง ใช้แล้วดี
ค่ะ
ใช้แล้วชอบต้องบอกต่อด้วยถูกไหมครับเจ๊แป๋วครับเอ๊ะเจ๊แป๋วครับเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาน่ะแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมสังเกตเห็นว่ามีต้นมังคุดด้วย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะต้นมังคุดของเจ๊แป๋วนี่อายุกี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ10 กว่าปีเหมือนกันนะคะ
10 กว่าปีเหมือนกัน
อ่าค่ะ
โอ้สวนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่เจ๊แป๋วดูมา
ค่ะ
เอ๊ะมังคุดนี่เจ๊แป๋วได้ใช้คู่มหัศจรรย์ร่วมด้วยไหมครับ
อืม
ใช้ค่ะแต่พ่นคนละครั้งคนละรอบกับทุเรียน
อืม
มังคุดสำหรับฤดูกาลนี้พ่นไป3 รอบ
เขาเนี่ยต้องพ่นตอนสักเดือนไหนครับของปี
อ๋อพ่นตอนที่เขา ใกล้จะออกดอกอะค่ะเหมือน เปิดตาดอกเนาะเจี๊ยบเนาะ
กระตุ้นตาดอก
กระตุ้นตาดอก
กระตุ้นตาดอก ตอนนั้นเดือนไหนครับที่เริ่มพ่นนะครับ
เออจำไม่ได้แล้วเนี่ยเดือนไหนเนี่ย
ก็ประมาณพฤศจิกาปะพฤศจิกาธันวาป้าดอกเอ้ยพฤศจิกาธันวา
แหละ ใช่ค่ะ
หรือเปล่า
ประมาณพฤศจิกาธันวา
ใช่
อ่า
พฤศจิกาธันวาก็พ่นเพื่อให้เขาเกิดตาดอกถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ามังคุดเนี่ย มันยากแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบบางทีออกมาแล้ว พ่นไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีลูกปีนั้นบางทีก็มีเพราะเรามีปัญหานั้นไหมครับ
มันก็มีปัญหาส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะออกอะค่ะอ่า
อ๋อส่วนใหญ่ออก
ค่ะ
แล้วออกมาเนี่ยครับลักษณะผลมันเป็นยังไงครับ
อย่างที่เห็นนะคะ
เขาว่าอย่างที่เห็นหมายความว่ามัน
อืม อืม
บางคนเขาบอกว่ามันมีไฟเลี้ยว
<laughs> มัน อืม
ต้องไม่เอาไว้ต้องเอาไว้ลูกเดียวของเรานี่ผลมันเป็นยังไงครับ
มันก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นลูกเดียวๆอะจ้ะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็พ่นอีกประมาณ2 ครั้งผิวเขาก็สวยลูกใหญ่ค่ะ
อื
เหรอครับ
ค่ะก็สรุปแล้วปีนี้พ่น3
ม
ครั้ง
พ่น3 ครั้งระยะห่างกันเท่าไหร่ครับกี่วัน
อ่า ห่างห่างมากมังคุดไม่เหมือนทุเรียนพ่นไปห่างค่ะ
ก็คืออย่างนี้อาจารย์
ครับ
อย่างกับมังคุดของเจ๊แป๋วมันอยู่ในป่าทุเรียน แล้วมังคุดอ่ะก็คือวิธีการดูแลมันไม่ได้จุกจิกเหมือนทุเรียน
ใช่
ค่ะก็คือ
อ๋อ
เขาก็ใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ทางใบเนี่ยทางผลเนี่ยก็คือใช้คู่หัวไป3รอบ ตั้งแต่ช่วงก่อนทำดอกแล้วก็ช่วงมีผลเนี่ยก็พ่นรวมแล้วก็ประมาณ3รอบ
อ๋อ ครับผม
แต่ทีเนี้ยด้วยอานิสงส์ที่เขาอยู่ในป่าทุเรียน
อืม อืม
ทุเรียนอ่ะเขาพ่น10วัน12วันไม่เกินเนี้ยเขาก็จะได้ในส่วนนั้นไปบ้าง
อืม
นี่ก็ถือว่าวิธีการพ่นนะพ่นยังไงครับในต้นมังคุดนะครับ
ค่ะ
อ๋อก็พ่นทั้งในทรงพุ่มแล้วก็นอกทรงพุ่มอะค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
พ่นทั้งต้นนะ
พ่นทั้งต้น
แต่ไม่ต้องพ่นกิ่งเหมือนทุเรียน
ดังนั้นก็เป็น3ช่วงของมังคุดก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์โดยตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีอย่างอื่นร่วมไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะลองกองก็ไม่ได้ทำเอาออกซะเยอะแล้วเพราะว่าลองกองมันไม่มีราคา
อืม อืม
มัน
ผมหมายถึงว่ามีอะไรใช้ร่วมกับคู่หูไหมครับในการบำรุงมังคุด
อ๋อไม่ได้อ๋อมี
อาบา
อาบาค่ะใช้อาบาอย่างเดียวอาบากับคู่หู
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวสวนก็เป็นเคล็ดลับอีกเหมือนกันถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ที่ต้องใช้ร่วมกันเพื่อให้เกิดผลผลิตที่ดีอันนี้ก็
อืม
ถือว่ามังคุดที่อยู่ในสวนที่เจริญงอกงาม มันไม่ใช่แค่อานิสงส์จากการที่พ่นทุเรียนเท่านั้นนะครับแต่เราก็ดูแลเขา3ช่วงอย่างเต็มที่ด้วยคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเจ๊แป๋วครับเมื่อเราใช้จริงใช้แล้วดีใช้แล้วชอบช่วยบอกต่อพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นที่กำลังลังเลแล้วก็กำลังจะทำยังไงกับผลผลิตที่คนอื่นเขาเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ของเรามันกลับไม่ไปไหนเลยเนี่ยเจ๊แป๋วช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
อืม ค่ะถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจลองใช้ดู ค่ะที่ใช้ส่วนตัวที่ใช้ตัวเองมันดีขึ้นนะคะ
อืม
โอ้ครับผมใช้ส่วนตัวตัวเองมันดีขึ้น
อืม
อ่า
อันนี้ก็คือบอกความลับไปแล้วนะครับว่าใช้ส่วนตัวตัวเองดีขึ้น
อืม
ไม่ต้องพูดมากเพราะคนทำจริงๆเดี๋ยวเราก็จะไปดูภาพว่าบรรจุกล่องตรงตามน้ำหนักเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันนะครับว่าเจ๊แป๋วจะพาไปดูและไปร่วมกันแพ็กกันร่วมกันแต่ก่อนอื่นนั้นเจ๊แป๋วครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านประธาน ท่านก็เดินทางมาเนี่ยเพื่อมาเห็นเกษตรกรว่าเมื่อทำจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านก็จะไม่ให้คำมั่นสัญญาอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่าเราจะพัฒนาคุณภาพอย่างไรเรียนเชิญท่านประธานครับ
ครับก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้มาพบนะมาเห็น
ได้ชิมด้วย
เองเนี่ยนะ ได้ชิมด้วยนะได้รีวิว เขาเรียกว่ามาสัมผัสด้วยตนเองนะแล้วก็ยิ่งมาได้ยินแบบนี้แล้วก็อยากจะเรียน พี่น้องเกษตรกรเราทุกท่านด้วยว่า วันนี้สภาพตลาดเป็นยังไงตลาดโลกเป็นอย่างไรราคามันจะปั่นป่วนขนาดไหนยังไง พี่น้อง เกษตรกร World Class World Plant ของเราเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจแล้วได้มาฟัง เจ๊แป๋วเจ้าของสวนเนี่ย ได้ยืนยันว่าได้ลดต้นทุนได้ถึง 30% ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้ว ถ้าปีต่อไปเนี่ยใช้ของเราเพิ่มขึ้นเนี่ยนะแล้วก็ใส่ให้เขาเนี่ยแล้วมีหญิงเกษตรขึ้นมาด้วยเนี่ยรับรองว่าต้นทุนเนี่ยจะลดลงไม่ต่ำกว่า 50% อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของเกษตรกรไทยเราเลย ที่เราเป็นห่วงเวิลด์คลาสเป็นห่วงว่าทำยังไงให้มุ่งเน้นเกษตรกรมุ่งเน้นลดต้นทุนให้ได้ แล้วลดต้นทุนแล้วเนี่ยผลผลิตต้องได้มากขึ้นด้วย ของดีใช้แล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วสัมผัสได้ แล้วมาฟังแบบนี้ก็บริษัทก็ชื่นใจ มีความมั่นใจนะแล้วรับรองว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะพัฒนาต่อไปมีการค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมเพื่อจะมาช่วยเหลือเกษตรกรของพวกเรา นะฮะวันนี้ ยินดีกับเศรษฐีใหม่ ชาวสวนทุเรียนไทยทุกๆท่านเวิลด์คลาสขอให้กำลังใจเป็นกำลังใจครับ
โอ้โห นั่นคือ เวิลด์คลาสเป็นกำลังใจแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้คงคุณภาพและที่สำคัญเพิ่มเติมไปครับว่าสิ่งที่วันข้างหน้านั้นเวิลด์คลาสคงจะให้ผลิตภัณฑ์การเกษตรเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย สรุปสุดท้ายครับข่าวเชฟครับ ในส่วนของการลดต้นทุนส่วนหนึ่งของเกษตรกรนั้นนะ ถ้าเรามาทำในระบบของบริษัทเวิลด์คลาสเนี่ย เราจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงในการลดต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกครับ
ก็ง่ายๆค่ะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ ยิ่งใช้บอกต่อคนใช้มาก ต้นทุนก็จะยิ่งลดลงนะคะ เหมือนได้ใช้ของฟรี
แค่นั้นเองนะฮะ
<laughs> ค่ะแค่นั้นเองเพราะบริษัทมีความจริงใจให้กับชาวสวนนะคะ
เพราะว่า ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการมาเมคในเรื่องของข้อมูลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่เรามาทำคลิปเพื่อแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่อาจจะใช้อยู่หรือไม่เคยใช้อย่างเงี้ยค่ะ คือมันคือทุกอย่างมันคือเรื่องจริง มันคือประสบการณ์จริงทั้งนั้นเลยนะคะ
โอ้โห พี่น้องเกษตรกรครับฟังแล้วชุ่มชื่นหัวใจทั้งพืชพันธุ์ <coughs> ผลไม้ก็ชื่นใจที่เราได้เห็นที่สำคัญครับ เมื่อท่านได้รับเงินรับทองแล้วก็ยิ่งชื่นใจหนักเข้าไปอีกเพราะว่าท่านนั้นลดต้นทุนเมื่อลดต้นทุนกำไรก็เพิ่มขึ้นที่สำคัญท่านใช้ดีแล้วท่านใช้จริงแล้วท่านใช้แล้วชอบใจเหลือเกินนะครับเพราะขณะนี้คู่หูมหัศจรรย์คือคู่หูคู่ใจคู่ชีวิตเกษตรกรอย่างแท้จริงวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณ เจ๊ แป๋วไปอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้
ขอบคุณมากนะครับ <laughs> อืม
ความรู้เป็นวิทยาทานแก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศและสำคัญก็ต้องกราบขอบคุณท่านประธานบริษัทเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาติดตามผลการทำงานของผู้มหัศจรรย์ร่วมกันและที่สำคัญหัวใจของพี่น้องเกษตรกรครับทักทายเธอได้เพราะเธอนั้นคือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของบริษัทเวิลด์คลาสที่จะไปทั่วประเทศและให้คำปรึกษาอย่างที่เรียกกันว่าถึงพริกถึงขิงถึงใจท่านเลยวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและเราทั้ง4ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อืม ครับ ครับอืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ท่าน เกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วด้วย นี่